สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอ Channel อีกแล้วพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มาในยามแรงๆตะเวนตกดินเรียบร้อยเนาะพ่อเฒ่าเอ้าสบายดีพ่อเฒ่า
โดย สบายดี
ผู้มีแนวอยู่แนวกินแล้วบ่นี่นะ
ยังแล้วยังเอ้ยยังบ่ทัน้มีหยัง
โอ พอดีพอดีซื้อปลานิลมาฝากโตหนึ่ง้
โอ ขอบใจขอบใจยายขอบใจขอบใจ
แม่นข่อยต้องเบิ่งแยงเจ้าเด้ผู้ใหญ่ใจดีบอกให้ข่อยเบิ่งแยงเจ้าล่ะ
โดยโดย
ข่อยต้องมาดูดู
โดย
โอ้เป็นจะได้ไฟโซลาร์เซลล์เฮาไปขึ้นไปเบิ่งโน่นน่ะ
นั่นนั่นเลยไป
ใช้ได้อยู่บ่น่ะ
โดย
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อน ขึ้นไปเบิ่ง เอาฮูปมาตั้งพร้อมบาทนี่โอ้ใบประกาศพร้อมมาได้ใช้ใบประกาศนะ
โดย ประกาศ
โธ่พี่น้องนอนนอนนี่บ่คืนนี่
โดย
เย็นบ่
โดย
เย็นดี
เย็นดีแล้วยาย
เอ อเธอ
หากฐานคณะจัดตั้งแขวงเขตหน่วยพักปลอดใสเข้มแข็ง
นี่เด้ พังมินอยู่พร้อมบ่นี่
โดย
หนักแน่นประจำปีสองพันยี่สิบสอง
เอ้ามันก็หุ่งแล้วตัวนี้
ตัวนี้มันหูเงินอ่ะมันหมดบ่ได้มันบ่มีบ่หมดป้า
ซึ่งเป็นเกียรติมอบไปจึงยืนโดยท่านบัวสอนมหาวงศ์กรรมการประจำ
เออ
อย่างสั้นแหละ
พรรคแขวงหัวหน้าคณะจัดตั้งแขวงและรับโดยท่านไกรสอนอินทิจักร
เข้าใส่ ดอกไม้พุ่นแล้ว
หมดไปก่อนนะนี่เนาะ
รองเลขาหน่วยพรรคฮากฐาน
โดย
ขออนุญาตเด้อ
พร้อมคณะหน่วยพรรคฮากฐานคณะ
โดยโดยโดย
แล้วจะเปิดไม้เด้อ
จัดตั้งแขวง
โดย
ใช้อันนั้นเขาเสียบ เอ้าเจ้า
ฮะห้อย
วันนี้ว่า
ขาเอาไว้เด้อ
เอ้า ไผ่มันแปดชิปไปเด้นี่
บ่
เอิง เสียบลองเสียบเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งไฟจะหน่อยว่ามันบ่หุ่งบ่วะนี่
หง
โอ้
หง
ย
หงเสย
นี่ดิ หุ่งแห้งว่ากลางคืนนะพอดู
โดย
หุ่งแห้งวะ
แห้งเติบใหญ่
คุ้มเนาะ
โดยโดยโดย
คุ้มกว่าซื้อตัวนี้ได้นี่
นั่นแหละ
ตัวนี้มันอันละห้าแสนเลย
บ่
อันละห้าแสนป่าย
เออ
สองอันก็ล้านหนึ่งตัวนี้มีแต่แปดแสนหนึ่ง คุ้มกว่าบ่จะว่า
โดยโดยโดยได้ฟังไปอยู่พร้อม
สากแล้วบ่เบ็ดนะ
สร้างแม่ใหญ่
ได้อยู่บ่เข่าอยู่
โดย เข้าเสย
ห่าน โอ้จะมีไฟฟ้าตัวนี้
บ่ไปใส่อีกว่านี้มีครบแล้วอยู่นี่
บ่ต้องไปยืมของข้าเจ้าอีก
ฮือ บ่เกี่ยวแล้วบัดนี้
<laughs> โอ้ดินเจ้านี่กว้างขวางดี
โดย
สบายดีสบายดี เอาลูกมันบ่น่ะ
แม่นลูกมัน
เอามาได้ตอนไหน
ตอนนั้นตอนได้เลยมัน สุดนั้นอาญาอยู่นั่นแหละเมื่อบ้านพอดีมื้อนั้นเลย พอดีตอนมื้อที่ว่าผู้ข่าวว่าว่า
อ๋อมันได้ลูกแล้ว
โดยมันมันได้ยาวอะนะ
อ๋อมันมาแล้วได้ลูกได้เดี๋ยวได้กินน้องมันบ่
โดย ได้กิน
โอ้ชุดยอดชุดยอดบ่เอิ้นได้เจ้านี่เนาะ
บ่เอ้ย
<laughs> เลยเลยโอ้
บ่ยาบ่กินย่องงัวสิดอก
เลยเลยเบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งใบประกาศกันเด้อฮูบเจ้าบ่นี่
ว่าบ้านรูปน้องชายผู้เพิ่นเสีย
อ๋อเพิ่นเป็นหยังน่ะ
รถชนเด้
โอ้ขออนุญาตขอโทษหลายๆเพิ่นอยู่ทนอยู่ใช่
ชนอยู่หลักสิบสอง
โอ้ขอโทษหลายๆพี่น้องเอ้ยเสียใจเนาะอันนี้เด้
อันนี้รูปประกาศจะได้เลื่อนเลย
เจ้าเมืองอุทุมพร
โดย
ยั่งยืนว่าครอบครัวท่านวันชัย
โดย
เออความสงบดีนะบ่
โดย
โอ้มีใบประกาศนำบ่ธรรมดาได้นี่ ทางในบ่ได้ใส่บ่นี่
ใส่หยัง
ใส่ไผ่หรือบ่ใส่นะ
บ่ได้ใส่บ่ใส่ก็ยาหยัง
อ๋อ อ๋อเพราะว่าเขาบ่ได้นอนเห็นบ่
โดย
โอ้ติโธ่ ข้าวน้ำชาปลาก็ยังไม่ได้กินดอกเนาะ
โดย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 
อืม
พอดีอัญญาซื้อของกินมากันได้โอกาสกินแล้ว
เอาหน่อไม้มาได้ใช้นี่
น้ำไม่มาแต่พุ่นแล้ว ได้ประกาศบ้านพุ่น
เออโธ่ได้หน่อไม้พร้อมบาดนี่
เอาบ่ยาแบ่งให้
บ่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 หน่อไม้เฮือนข่อยหลายแฮง
บ่
นอนแล้วบ่เชื่อไหมนะ
โดยนอนเครือหนึ่งแบบเครือหนึ่งเครือหนึ่งยังอยู่ใน
นอนแล้วเด้อเชื่อไหม
<laughs> เครือยังหนึ่งยังอยู่ในอยู่
เป็นได้ความรู้สึกเลยมาอยู่อันเฮือนหลังนี้ตอนค่ำนี่
โอ้ยสบายเลยคือคืนแล้วยาย
ดินกว้างกว่าเก่าบ่ดิน
สะดวกสบายเลย โดยกว้างเติบแหละ
กว้างกว่า
กว้างกว่าเก่าหลายดี
กว้างกว่าเก่าได้ข่อยว่าเนาะเบิ่งในตานี่
โดย กว้างกว่าเก่าโอ้
เด้อยาโอดีเอ้ย
ห้อย ว่าห้อยส่วนปันเลย
เจ้านบขอบคุณใจผู้ใหญ่ใจดีกราบมอนละนอนเด้อกลางคืนเด้อ
โดย
แปลว่าบ่แม่นขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเดียวแปลว่าขอบคุณ อันเพิ่นผู้ช่วยเหลือ เนาะ
โดย
เพิ่นก็อันนั้นโอ้อันนี้เพิ่นตัดแล้วเนาะนี่น่ะ
อันใด
ตัดให้แล้วเนาะ
ตัดแล้วตัดแล้วเนี่ย
มอบแล้วบ่อันนั้นน่ะ
มอบเลยอยู่ข้างนอกเขามอบ
อู้ยดีดีดีสร้างเพิ่นแก้ให้ทันทีเลยแมันบ่
<laughs> มือนั่นแหละมือขึ้นเฮือนนั่นแหละขึ้นมาแก้มือนั่นแหละ
อ๋อ ดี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 
ทันควันเลยจังหวะ
แม่นแม่น
สากเลย
อู้เพิ่นก็ใจดีนะ
<laughs>
คันเจ้าอันนั้นก็ต้องเสียบไปโลดก็ได้แต่ว่าสวิตช์นี่บ่ต้องอันนั้น
โดย
ต้องเปิดเด้อมันมีปัญหาเพราะว่าเขามีสวิตช์เรียบร้อยแต่ละอันนะ
โดยโดย โดยโดย
อืม ดูจะเปิดอยู่แบบนี้เจ้าก็ พังบอกกลางคืนนะ
พักนี่แหละเนี่ย
นี่ดิพี่น้องเบา กดบ่วันนี้
โดย
จะเป็นบ่นี่
ในการ
ฮะ
จัดเวียกงาน
คือบ่เห็นหุ่งนี่
งาน
ลองดูลองดู
แผนกของกวดกามีห้าห้องการและมีตัวแทนห้องการภายในหน่วยมีหนึ่งห้องการ สิบห้ามีห้องการมาลงทะเบียนแข่งขันในงานแล้วสิบแปดห้องการบุคคล
โอ้
<laughs>
สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
เลยดีใจอะนี่
เออดีใจแหละ
ซื้ออันเดียวแล้วเลยวันนี้
ลงทะเบียนในชาวบ้านและมีสี่ห้องการ
ชื่อเดียวได้ครบ
อ๋อซื้ออันเดียวบ่ต้องบ่บ่ต้องซื้อนั่นเลย
เออ
บ่ซื้อวิทยุอีกเลยบ่บัดนี้
บ่เกี่ยวกับวิทยุแล้วอยู่นี่มีแล้ว
<laughs> มีความสุขดีป่ะนี่
<laughs>
ไม่ยังรักหัวพังแล้วนะ
โดย
เอามาวันเช้านี้นะ
โดย
โอ้โธ
แล้วแล้วอย่ายังแต่แต่แต่แจนี่มัน
่ แม่ด้านด้านด้านนี้เดี๋ยวข่อยยังไม่ได้ให้ฟังเด้อเพราะว่าข่อยสิให้รถใหญ่เขามาเพราะว่าให้รถใหญ่เขากลับรถง่ายนะ
โดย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  โดย ด้านนั้นให้ผู้ขาฟังเลยบ่
ด้านนั้นบอกว่าฟังนะก็ฟังชำนั้นก่อนเพราะว่าเขาต้องได้จงทางทางนั้นเด้บัดเพิ่นตัดทางให้นะ
โดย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 
ตรงทางทางนั้นได้
โดย
ไปลงไปเบิ่งลงไปเบิ่ง รีวิวลักหัวเบิ่งแน่นะ มอดไว้กันเนาะนี่เนาะ
โดยโดยโดย
จังหน่อยมันเบิดไฟได้นี่ โอ้คักหลายเฮือนเจ้าเนาะ
โดยโดย
ข่อยว่าแน่นกว่าเฮือนหลังอื่นหลาย
โอ้ ลงมาก็บ่ได้ตื่นเลยบาดนี้
ตื่นอย่างไรเบิ่งเสามันเนี่ยตีประตู
โอ้ยอันที่นอนนอนคืนนี่ม่วนสิได้ยา
มัน มันอันนั้นอยู่บ่ เอาสบายดีแล้วบ่นี่นาน สบายดีเนี่ยติ
สบายดี
<laughs> ต้มปลากินเด้อหรือปิ้งกินก็ได้สองคนปิ้งกินก็อิ่ม
โดย โดยยา
ตัวหนึ่งปลาตัวหนึ่งซื้อมาสามสิบห้าพัน ไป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 เบิ่งแล้วขั้วเบิ่งแล้วขั้ว
โดยโดย
มาเปิดไฟเฮ้ย
โอ้ย่างจนบุสุดได้ดินเจ้านี่
อืม <laughs>
โอ้โธ่เดี๋ยวมือใดว่างเดี๋ยวสิพามาพามั่งเฮือนเด้อ
โดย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  เนี่ย
คักบ่ละขั้วเจ้านี่
คักแลยาย
ซื้อบ่
ซื้อคักอะไร
<laughs>
<laughs> ได้ใจมากขนาดละกลัวเลย
ฮะ แบกมาแต่สวนผู้น้องข่อยก็ได้ ข่อยก็แบกจนข่อยเมื่อพอดีข่อยนอนแอกแรกเอ้ยข่อยนะ
<laughs>
แบกละหัวนี่นะไม่ไม่ดิบเจ้าเอ้ย
เหงาไปบ่
เหงาไปว่าสิถ่ายคลิปตอนแบกก็บ่มีคนจับกล้องให้ก็เลยบ่ได้ถ่ายซะ
<laughs>
พอดีเลยในพังห้างจะมีเนาะ
โดยโดย
อ๋อโธ่นี่ดิแล้วหัวกับพังหมดเรียบร้อยพี่น้องเนาะ
ยังแต่ เอ็น เอ็ม เท่านั้นบัด
แม่นค่อยเฮ็ดค่อยหาเนาะอันนี้บ่ยากดอกเนาะ
โดย
โอ้โธ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางแผนก่อน ว่าสิเจาะน้ำอยู่ใส่ เจาะอยู่ใส่น้ำอยู่ใส่ก็ได้บ่
โดย
คำได้เด้
คือบ่ตรง
โอ้ก็บ่ตรงแล้วเนาะ
บ่ทันได้ใส่ห้าวใส่นั่นบ่
อืม เน่งเพียกอยู่บ่
โดย
อันนี้ตัวนั้นมันคือหุ่งแล้วนะ
ใส่พวกนี้มันทำแบบง่าย
โอ้ตัวนี้ยังบ่ค่ำนี่เนาะ
ยัง
หรือว่ามัน
มันหอดเวลามันมันหุ่งเลยได้ยาว
แม่นบ่
โดย
ปิดบ่ได้บ่รุ่นนี่
แล้วแหละมันปิดเองเปิดเองปิดเอง
อ๋อโธ่
<laughs>
อยากได้อยู่เด้เบาหลีกับแบบนี้พี่น้องเนาะแต่ว่าเบาหลีอยากได้ดอกเป็นเป็นพั่วเด้
โดย
มันจะงามกว่านี้ดอกเป็นพั่วมันสิหุ่งหอบบริเวณเลย
โอ้
สามร้อยหกสิบเลยนะ
โดยโดยโดย
โอ้โธ่ บ่แม่นว่ามีไฟได้นี่มีไฟอยู่แต่บ่เปิดนี่เนาะ
โดย
โอ้โธ่ เย็นบ่นอนกลางคืนน่ะ
เย็นแล้วยายเย็นเย็น
คันเฮาอ้อมเบิดนี่บ่เย็นเด้นี่
แม่น
เห็นบ่
ถึกแล้วยาคิดถึก
ค่อยว่าค่อยคิดถึงแล้วถ้ายามใดยามหนึ่งถ้าฝนตกหยังเฮาก็เอาผ้าม่านอีหยังมาซักลงไว้
โดย
ผ้าตังผ้าหยัง มันบ่ได้แม่นว่าเฮาสิ คันเฮาตอกผ้ากระจาดแล้วแล้วนี่เฮาเลิกบ่ได้ได
แม่นแหละ
เด้อโธ่คักๆๆๆเนาะประตูเนาะ
โดยโดยโดย
เฮือนเจ้าเนาะ โอ้แต่ภูมิใจดีใจได้ข่อยเฮ็ดเฮือนหลังนี้นี่
ผู้ขาก็ยังภูมิใจว่าได้เฮือนอยู่โอ้
ถือว่า <laughs>
บ่คิดจักหน่อยเลยว่าสิได้
อืมไปพาไปเบิ่งงัวหน่อยพาไปเบิ่งงัวหน่อยนี่พี่น้องที่แม่เพิ่นให้ส่งงัวแต่ว่าลุงบ่ทันส่งค่าเฮ็ดเฮือนเพิ่นว่า
ยังค่า
ยังบ่ทันได้ไปหาพัวพันเพิ่นค่าเวียกเฮือนนี่
ยังค่าธุระเยอะ
สุดท้ายมาได้ลูกบาดนี้
โดย
ได้ลูกแล้วเราจะไปถามเขาเด้อบัดนี้ให้บ่ตัวนี้สิดอก
โดย
คันให้ตัวนี้แล้วเลี้ยงมันใหญ่จักหน่อยแล้วส่งแม่มันเอาลูกมัน
โดย
เลี้ยงเอาลูกมันบัดนี้
โดย
มันเป็นงัวเฮาเด้สมมุติว่าเนาะจะว่าบ่
ผู้ข้าว่าวางเวียกตัวนี้แหละผู้ข้าสิไปไปถามเบิ่ง
เอออ๋อ
เดี๋ยวนี้ยังติดขัดแฮงยักไปยังต่อยังโอ้ยไปทางไหนบ่ได้เลยเดี๋ยวอยู่บ่อนเก่า
อืม ยังยังแม่แม่นยังอันนั้นอยู่สู่อยู่สู่เพื่อเวียกเพื่องานตัวนี้อยู่
แม่น ยังวนเวียนก็ได้บ่แม่นดอกว่าสิแก้ตนแก้โตบ่แม่นมัน
แม่ แมนแมนแมน
ค่าค่ากับค่าค่าค่า
โดยโดยเข้าใจ เป็นได้มาเจ้ามีตัวเดียวบ่
แม่น
มาไหมเจ้านี่
มาปกครองเว้ย
โอ้มาทั้งเพื่อนบ้านเพิ่น
โดย
เป็นมาเจ้านี่เชียวมาน้ำบ่หรือว่าป้าไว้เฮือนเก่านี่นะ
เมื่อว่ามาแต่พูดแล้วแต่เฮือนเก่าพุ่นแหล้ว
โอ้ เอฟ ซี ว่าอย่าป้ามาเด้อเพิ่นว่า
โดยเด้
แพงมันบ่
แพงกันแหละยา
<laughs>
ขน้อยจะนอนน้ำได้ยาเอ้ย
สบะ สบะคู่ชีวิตแล้วนะ
อืมเว่าง่ายๆแบบลูกแบบเต้าเนาะ
โดย
เจ้าบ่มีลูกมีเต้าเดี๋ยวอันเฮ็ดหัวแล้วเฮ็ดหยังแล้วข่อยสิชวนเจ้าไปขุดเอาคาบาดนี่
โดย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 
ข่อยมีบ่อนข่อยให้ไปขุดนะข่อยสิซื้อให้คานะ
ยังเรียนเป็นเต็มเลย
อันนะ
เนี่ยขน้อยขน้อยอยากสบายดีเพิ่น
เอาสบายดี
สบายดีเนี่ย
สบายดีสบายดี
อยู่ดีมีแฮงเด้อเนี่ยเอ้ย
โดยโดย
ผู้มาช่วยเหลือขน้อยก็ได้จะคบมันหาอย่ามันให้เด้อเนี่ย
เมื่อยบ่พังแล้วคั่วช่วยกันเมื่อยบ่
ก็บ่เมื่อยไปไหนอ่ะ
ดีใจหลายกว่าติเฮ็ดว่าได้อยู่บ่เท่ากินอันเฮ็ดว่าได้ชุบลุงวันชัยกินอันป่านะเจ้าเฮ็ดจะได้
ขน้อยสิต้มเอาเนี่ย
ต้มเอาบ่
เด้อ
คือบ่ปิ้งเอา
เฮ้ขน้อยขน้อย
บ่อยากปิ้งบ่
ขน้อยบ่อยากปิ้งขน้อยอยากต้มเอาเนี่ย
อยากต้มลุงวันชัยเด้แซ่บบ่ต้มน่ะ
แซ่บอยู่ยาย
โอ้อย่าลืมใส่ส้มได้มันขาว
โดย
<laughs> อบอุ่นดีอยู่แล้ววะนอนเนาะ
เออสบายใจอยู่เนี่ยเอ้ย
คักแต่ยาย
เออโธ่อะ
ขน้อยอันยังจะไปขอน้ำน้ำเพิ่นมาใช้นี่ขน้อยบ่มีน้ำใช้มีน้ำทางอยู่
มีเหือมีแห้งแล้วยายสะดวก
แม่นขอน้ำเพิ่นขอน้ำเพิ่นขอใดแล้วก็น้ำเพิ่นแล้วก็หิวมาใส่ชามเฮาได้น้ำเพราะว่าก็พัวพันเพิ่นแล้วแต่ว่ามื้อนี้เพิ่นยังบ่ได้ว่างก็รอเบิ่งมื้ออื่น
โดยโดยโดย
โดย
การเจาะน้ำเจาะในนะ
โดย
ก็รีบกะค่อยก็ฟ้าวให้อยู่ได้
ก็ คำว่าอันนั้นคำว่าเขามาอะไรไงโทรบอกผู้ค้าเพราะว่าสิ
แม่นไปหายืมหายืมกระพุ้ยเนาะ
โดยโดย
เพราะว่าข่อยบ่ได้เอามาได้กระพุ้ย
มามาแล้วบ่ให้เขาซักซ่ากับเวลาเขานะ
แม่นก็กลุ่มเก่าอะแหละพวกเก่าอะแหละ เจ้าหน่อยได้แก้หน้ามีผู้นี้เนาะ
โอ้
ลำบากเลยตอนนั้นก็ลำบากพอแห้งเลย
โอ้ตุ๊
เพื่อเจ้าสิได้ซำนี้นะบ่ง่ายได้พอตู้เอ้ย
เจ้าตา เจ้าตาเหือ แม่น
ขน้อยนั่นโอ้ยก็ว่าเบาดีเฮ้ยเอ้ยแก่น้ำแก่น้ำไว้ไว้
แก้สามสี่เที่ยวเนาะ
โดย
บ่เป็นหยังคะแนนเจ้าได้ดอกนะประตูข่อยก็เฮ็ด
อัน
ให้เจ้าได้ก็ดีใจนะ
ขน้อยว่าอันยาขน้อยว่าจะจะชักว่านั้นขน้อยว่า
เพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำอันนี้อันนั้นอยู่
อืม ข่อยสิเฮ็ดห้องน้ำข้างนั้น ไหน
อืม
ข้างนั้น
นั่นขน้อยจะสร้างว่า
เอาสิอันยา
หือ
เอาว่าเออเออโอ้โอ้สองเสือเตะขาดปุด
อย่ามันอย่ามัน เจ้าว่าจะได้
ผู้ข่าว่า ถ้ามันน่าจะเจาะวางนี่ก็ได้
แต่ว่าเฮ็ดห้องน้ำต้องอยู่พุ่นได้เปลือก
แม่นห้องน้ำอยู่พุ่น
เพราะว่ามันใกล้เลยลงหันแล้วเข้าหันเลยนะ
โดย บัดนี้ก็บ่าเฮาสิไปเจาะกับอันใกล้ห้องน้ำบัด มันบ่เป็นตากินอีกแล้วน้ำต้องพี่ถึงได้
เออจอบันไดก็ได้แบบว่าให้เพิ่นยามแล้วเจ้าบอกว่าจอโลดมันแนวใดเจ้าแนวใดเจ้าสิสะดวก
โดยโดย โดยโดยโดย
นะ ค่อยบ่ได้แม่นสิให้เจ้าใด
แม่นแหละ
บ่เจ้าจอบันไดแล้วจอรถแต่ว่าห้องน้ำน่ะเพิ่นสร้างมาให้เฮ็ดแบบว่าให้มันอันนั้นเด้คันเฮาเฮ็ดอยู่ไกลนี่ดึกดื่นเที่ยงคืนเนาะลงมาฝนตกฝนลิ้นเด้
ให้มัน แม่นแหละแม่น
เนาะ
แม่น
บ่ได้เด้แบบนั้นเนาะประตูเนาะ
โดยโดยโดย
โอ้โธ่พี่น้องเอ้ยก็ดีใจนำดีใจ
ครับ ครับแล้วอาญาเมื่อครับ
ค่ำมืดแล้วเด้นี่ สิได้เมื่อแล้วเด้นี่ประตู
โดยโดย
เอาอันนี้มาฝากมื้อนี้เนาะมานะแม่มา ยืนขอบคุณเพิ่นก่อนนี่อู้ดูรถค่อยควัดได้นี่นะแม่นบ่
เออ
ห้อยรถค่อยบ่นี่
โดย
มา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 ยืนอยู่เฮือนยืนตัวหน้าแล้ว ขอบคุณ เพิ่นชื่อปลาให้ได้นี่ผู้ใหญ่ใจดีได้เพิ่นฝากเงินมาไว้ให้ข่อยชื่อปลาให้เจ้านี่บ่แม่นเงินข่อยได้
สาธุแล้วย่าก่อนเอาความอยู่ความกินไม่ข้ากินก็ ให้กว้างให้ความเมื่อหนาเด้อย่าให้รับมารวยเด้อให้ อายุมันขวัญยืนได้ย่า
เด้อเด้อเอ้านั่งบ่
สาธุเด้อยายให้อยู่ดีมีแฮงเด้อบ่ให้คบอันหานบ่ให้พานอันให้เด้อยาย เอาของอยู่ของกินมาให้ขาน้อยก็ได้สาธุ
โดยโดยอ้าวโอเคโอเคบัดนี้เดี๋ยวหลังก็สิได้กลับก่อนบัดนี้เด้อ
โดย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 
โดย
โดยโดย ว่างๆแล้วจังเฮ็ดอันอัดคันใดเนาะ
โดยโดยโดย
จันหมาน้อยมันขึ้นโซนโพดเด้
โดยขอบ
บางเทื่อ
ขอบใจเด้อย่าเด้อ
เด้อ
ก็เอาก็จูก็กินไม่คือว่า
โดยโดยลักหัวพร้อมเนาะมื้อนี้เนาะได้สองอันเลย
โดยโดยอ้าว ตั้งสองแนวเลย ผู้ข้าก็เร่งรัดนึกว่าจะให้มันเป็น
แม่
แนว
แม่ค่อย ค่อยเวลาค่อยเว้านี่ค่อยสิบ่ตัว
โดยโดย
ค่อยสิคันสิเอามาละคือเอามาโลด
แม่น
แม่แหละยาย
หากยังจะค่ายข้อเดียวผู้ข้าบ่รับใจเท่านั้น
ขอบใจว่าอุดี
เฮ้ยบ่เป็นหยัง ไปโทษเลยบางเทื่อค้าเวียกก็บ่ได้รับไปเลย
เพราะว่า มันนั่น เถื่อลักเถื่อ
ค้าเวียกเนาะ
ลบกลางเนาะบ่เห็นบ่ได้ยินแล้วก็แล้ว
อุ้ยหลอดไฟทำเพื่อนคนรวยได้นี่เจ้านี่เนาะ
โอ้ย
ตัวนั้นเด้บ่เห็นหุ่งจ้ะ
อย่าว่าเส้นก็อย่า ยังยังยังบ่ได้
หุ่งกำลังบ่ตัวน่ะ
โดย
โอ้จำเพื่อนคนรวยพี่น้องพุ่นน่ะมีหลอดไฟ โอ้ยเอามาติดเฮือนเบาอีหลีเด้มันหุ่งหอบเบิดเด้ แต่ว่ากับบ่ติดดอกเฮือนเบาอีหลีมีไฟฟ้าจริงๆเนาะเบาอีหลีเว้าเล่นซื่อดอก อ่ะโอเคบัดนี้เดี๋ยวหลุดลานจะกลับก่อน
โดยโดยขอบใจขอบใจยายขอบใจโดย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 
จังไดก็ สบายดีเด้อมันค่ำแล้วนะยันคนเพื่อนเพิ่นคล้องเนาะ
โดยโดยโดย
โอเคพี่น้องจังไดก็ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อนลุงวันชัยยามค่ำคืนเนาะโอเคพี่น้องสำบายดีเด้อ เดี๋ยวเราดังไพ่เลย วิถีชีวิตก็สิประมาณนี้
ยังยังไปสิถึงเขา
กำลังกินข้าวบ่นี่
โดย ส้มส้มพระอาย